จากตรงนั้นมาถึงวันนี้เราก็ซ้อมเพลงกันทุกเสาร์ร้องเพลงกันมาทุกปีนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นดีๆที่เราได้ มีส่วนร่วมกับการในมิสซาในกิจการของวัด
เราพยายามทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วเป็นเหมือนครอบครัวค่ะ เหมือนเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งในณเวลานั้นเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 20 นะครับในเทศกาลธรรมดา พระวรสารในวันนี้นะครับอาจจะสร้างความอึดอัดใจให้กับผู้ฟังไม่มากก็น้อยผมได้ยินมาบ่อยครั้งนะครับในทุกๆครั้งที่ได้ฟังนะครับหรือว่าได้อ่านบทพระวรสารตอนนี้ก็มันก็รู้สึกขัดอยู่ในใจนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพของ จะว่ายังไงดีเป็นภาพที่เราไม่เห็นบ่อยๆหรือว่าไม่ได้ยินบ่อยๆในชีวิตของพระเยซูเจ้า เพราะภาพที่เราเห็นนั้นเราเชื่อว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นคนที่ใจดี เป็นบุคคลที่มีเมตตานะครับพระองค์สอนเรื่องความรักสอนเรื่องการให้อภัยพระองค์สอนให้เรานั้นอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันและกัน แต่ประเด็นที่เราได้รับฟังในวันนี้จากพระวรสารของท่านนบุลูกา กลับเป็นประเด็นที่บอกว่าพระองค์ไม่ได้นำสันติมาให้ พระองค์นำความแตกแยกมาให้ พระองค์นำมาซึ่งไฟนะครับนำมาซึ่งการล้าง นำมาซึ่งความขัดแย้ง ฟังแค่นี้เราก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นในใจนะครับว่าอันนี้ใช่ชีวิตของพระเยซูเจ้าจริงๆหรือเปล่า ทำไมมันแตกต่างเหลือเกินกับเรื่องราวที่เราได้รับฟังมาในชีวิตของพระเยซูเจ้าในตอนอื่นๆหรือว่าในส่วนใหญ่ที่เราได้ยินเกี่ยวกับพระเยซูเจ้านะครับแต่ถ้าว่าหากเรามองในความเป็นจริงนะครับในประวัติศาสตร์ของคริสตศาสนาเราแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจริงนะครับ เราพบนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกเราผ่านทางพระวรสารวันนี้ว่าพระองค์นั้น นำไฟ นำการล้างนำการชำระ นำความขัดแย้งมาให้เพราะพระองค์ต้องการที่จะช่วยเรานั้นให้ปรับเปลี่ยน นะครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆขึ้นในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมชาวยิวสมัยนั้นที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตนะครับไม่ว่าจะด้วยทัศนคติได้มุมมองแบบไหนที่อาจจะไม่ตรงประเด็นอาจจะไม่ได้ตรงใจกับสิ่งที่พระเยซูเจ้าเข้าใจหรือว่าอยากจะนำมาบอกมาสอนนะครับพระองค์ก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในทุกๆครั้งเราก็เห็นว่ามันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่เห็นต่าง ก็อาจจะเป็นโอกาสที่นำความไม่เข้าใจนำความขัดแย้งมาสู่ชีวิตของผู้คนในสังคมได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับถ้าเรามองดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมในชีวิตจริงของพวกเรานั้นเราก็จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่ายครับเพราะผู้คนต่างก็มีทัศนคติมีความคิดมีวิถีชีวิตและก็มุมมองในด้านต่างๆที่อาจจะคล้ายกันบ้างหรืออาจจะแตกต่างกัน ก็นำมาซึ่งความขัดแย้งนำมาซึ่งความไม่เข้าใจได้ไม่มากก็น้อย แต่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับจากเรื่องราวในวันนี้อยากจะให้มองดูว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกกับพวกเราแล้วก็เน้นกับพวกเราผ่านทางบทพระวรสารในวันนี้ก็คือพระองค์มีการล้างที่จะต้องรับ และพระองค์ก็เป็นทุกข์กังวลใจอย่างมากจนกว่าการล้างนี้จะสำเร็จไป เรื่องราวของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นความไม่เข้าใจที่อาจจะเกิดขึ้นไฟที่พระองค์นำมาให้นะครับมันอยู่ที่ประเด็นของการที่พระองค์ต้องมาทำบางสิ่งบางอย่างต้องมาล้างต้องมาชำระบางสิ่งบางอย่างบนโลกนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบาป เรื่องของความไม่ดีเรื่องของความเข้าใจที่ผิดๆหรือการปฏิบัตินะครับที่ไม่ยุติธรรมที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบที่เป็นการสร้างภาระให้กับผู้คนในสังคมพระองค์ต้องการที่จะมาล้างเหล่านี้ นะครับล้างสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปและพระองค์ก็มีความทุกข์ใจมีความกังวลใจมากจะเห็นได้ว่าพันธกิจของพระเยซูคริสต์เจ้าในเรื่องของการล้างนี้ในเรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในครอบครัวในสังคมนี้เป็นงานที่ยากแล้วก็เป็นงานที่ท้าทายจนพระองค์นั้นก็มีความทุกข์ใจกังวลใจเป็นอย่างมากแต่พระองค์ก็มีความเด็ดเดี่ยวนะครับที่จะทำให้แผนการนี้สำเร็จไป พระองค์เชื่อว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่พระบิดาต้องการให้พระองค์มาทำคือการมาช่วยเราให้พ้นจากบาปและความตายพ้นจากความไม่ดีพ้นจากวัฒนธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ที่ไม่ส่งผลดีต่อการดำเนินชีวิตในความเชื่อที่มีต่อพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ได้ใช้ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวที่จะมาช่วยพวกเราในการเปลี่ยนแปลงนี้ ดังนั้นแล้วนะครับพวกเราเองในการมีส่วนร่วมในการยืนหยัดในพันธกิจนี้ร่วมกับพระเยซูเจ้าเราทุกๆคนจำเป็นที่จะต้องมีจิตใจที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวเหมือนกับองค์พระเยซูเจ้าพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายต่างๆอุปสรรคหรือแม้แต่กระทั่งความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากความเชื่อที่เรามีในองค์พระเยซูเจ้าและการร่วมกับพระองค์ในพันธกิจแห่งการชำระล้างสังคมโลกใบนี้ให้สะอาดให้ดียิ่งขึ้นให้เป็นดังอาณาจักรของพระเจ้าก็ขอให้พระองค์นั้นได้เพิ่มเติมช่วยเหลือพวกเราในความกล้าหาญในความเด็ดเดี่ยวในความเข้มแข็งในจิตใจของพวกเราแต่ละคนเพื่อที่เรานั้นจะได้ร่วมมือกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ว่าความท้าทายจะมากขนาดไหนความขัดแย้งอาจจะท้าทายเรามากก็ไม่เป็นไรขอให้เรานั้นได้วางใจและสวดขอพระเสมอๆเพื่อที่เราจะได้มีหัวใจที่เด็ดเดี่ยวเหมือนกับพระเยซูเจ้าเพื่อทำให้ชุมชนสังคมและโลกใบนี้เป็นสังคมที่ดีขึ้นและเต็มไปด้วยความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับเยาวชนชาวอิตาลีกลุ่มหนึ่งจากค่ายอัลฟาซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนที่เน้นเรื่องการประกาศข่าวดี สมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จเข้าห้องโถงเคเมนด้วยไม้เท้าของพระองค์ โดยพระองค์ไม่จำเป็นต้องรับการช่วยเหลือ หลังจากพระสังฆราชกล่าวคำนับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ตรัสกับเยาวชนโดยตรัสถึงความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญในโลกโลกียวิสัยที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างไร ก็ตาม ในหัวใจของมนุษย์
Tuttavia, nel cuore umano non viene mai meno la sete dell'infinito.
ความกระหายหาที่ไม่มีความสิ้นสุด ไม่เคยถูกระงับ
Anche dentro di voi, cresciuti con l'informatica,
แม้แต่ในตัวลูกที่เจริญ เติบโตมากับเทคโนโลยี
emergono le grandi domande di ogni tempo.
ก็ยังมีคำถามสำคัญมากมายที่เกิดขึ้น
Da dove veniamo? Che cosa c'è all'origine di tutto?
เรามาจากไหน อะไรเป็นต้น กำเนิดของทุกสิ่ง
Che senso ha la mia esistenza?
ความหมายของการมีอยู่ของตัวเราคืออะไร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสริมว่าเราจำเป็นต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน
Una persona che
ผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยคำตอบสำเร็จเพียงอย่างเดียว
soltanto
คือคนที่คุ้นเคยกับ
vive dei risposti è una persona che è abituata a chiudere, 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 chiudere.
การปิดกั้น คนที่ดำเนินชีวิตด้วยการ ถามคำถาม คือคนที่ชอบ
Una persona che
เปิดตัวเอง และพระเจ้า
vive le domande è una persona abituata a aprire, aprire, aprire.
ทรงรักคำถาม
E Dio ama le domande.
นอกจากนี้พระองค์ยังระบุว่าบุญญาลาสีคาโลอาคูติสเป็นตัวอย่างของความศักดิ์สิทธิ์ในวัยเยาว์ เด็กหนุ่มชาวอิตาลีที่แม้จะอายุสั้น แต่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือในการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับอัศจรรย์แห่งศีลมหาสนิทไปทั่วโลก ขอให้พระ เยซูผู้ทรงพระชนเป็นชีวิตของลูก
Gesù vivo diventi la vostra vita.
ทุกวันและตลอดไป
E riprendo quello di Acutis.
และพ่อขอกล่าวอ้างอิงถึงคำพูดของ
Per favore,
คาร์โล อาคูสติส
non siate delle fotocopie.
ได้โปรดอย่าเป็นแค่เครื่องถ่ายเอกสาร
Ognuno di voi originale.
แต่ขอให้เขาเป็นแบบฉบับ ค่ายอัลฟาเป็นโครงการที่มีระยะเวลาการดำเนินการทำกิจกรรม1สัปดาห์ โดยการริเริ่มของสังฆมณฑลอิเซอร์เนียในอิตาลีที่ได้รวบรวมเยาวชนจากทั่วยุโรปเพื่อสร้างมิตรภาพใหม่ในความเชื่อแบบคริสตชน ในฐานะผู้จัดการทั่วไปของทาบอร์โปรดักชั่น อิสราเอลอารินัส สามารถเติมเต็มความฝันที่เขามีมาตั้งแต่เด็ก ในการประกาศพระวรสารผ่านการ์ตูน คลิปวิดีโอของเขาเล่าถึงชีวิตบุคคลสำคัญหลายๆคนของพระศาสนจักร เช่น นักบุญโจเซฟการาซาน หรือดาเนียลคอมโบนี ผมคิดว่าเราขาดภาพที่บอกเราเกี่ยวกับชีวิต การงาน และจิตตารมณ์ของบรรดาผู้ก่อตั้งองค์กรต่างๆ ทั้งชาย หญิง และตัวละครที่เป็นแบบอย่าง ที่เป็นพยานถึงความมั่งคั่งในชีวิตคริสตชน คุณค่าทางจิตวิญญาณแห่งการรับใช้เหมือนดังพระเยซูเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพลังขับเคลื่อนในชีวิตของพวกเขาได้อย่างไร ทาบอร์โปรดักชั่นก่อตั้งขึ้นในปีคริสต์ศักราช 2006 ในปัจจุบันคลิปวิดีโอของพวกเขาได้รับการแปลไปแล้วมากถึง 7 ภาษา พวกเขากลายเป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทในโลกที่เชี่ยวชาญด้านแอนิเมชันทางศาสนา เราได้รับการยอมรับจากผู้ชมจากหลายที่ในโลก ผู้คนจำนวนมากได้ดูคลิปวิดีโอทางออนไลน์ และได้มีการแปลเป็นภาษาที่มีคนใช้กันมากที่สุด แต่กระนั้นก็ยังถูกแปลเป็นภาษาอื่นๆที่ไม่ได้ใช้กันแพร่หลาย อาทิเช่น ภาษาญี่ปุ่น ภาษาไทย ภาษาโครเอเชีย รวมถึงภาษาอาหรับเป็นต้น เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้ทราบว่าผู้ที่ได้ชมคลิปวิดีโอเหล่านั้นเข้าถึงพวกเขา และทำให้พวกเขารู้สึกประทับใจ นี่คือสิ่งที่เรามุ่งหวังว่าข้อความดังกล่าวจะได้ส่งถึงพวกเขา นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะได้รับ อาลีน่าเชื่อว่าทาบอร์โปรดักชั่นสร้างการ์ตูนเกี่ยวกับศาสนาที่ถ่ายทอดค่านิยม เพื่อช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งในชีวิตทางจิตวิญญาณให้กับทุกคน
ในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังรีบเร่ง ช่วงเวลาที่ทุกคนคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ยังมีเยาวชนกลุ่มหนึ่งได้มารวมตัวกัน ใช้เวลาส่วนตนเพื่อส่วนรวม ผ่านทางเสียงดนตรีและมิตรภาพ ในสัปดาห์นี้ผมพอลนักเรียนจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก
ดิฉัน ปิ่น นางสาวภิญญา เมตเศรษฐ์ นักเรียนจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์
ตัวแทนสมาชิกนักขับร้องเยาวชนไตรอัสสัมชัญหรือ ACYC จะนำทุกท่านมาทำความรู้จักพวกเราให้มากขึ้น ถึงที่มาและกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นเหมือนหนึ่งในอัตลักษณ์ที่อยู่เคียงคู่กับไตรอัสสัมชัญแห่งนี้มามากกว่า 90 ปีครับ คณะนักขับร้องเยาวชนอาสนวิหารอัสสัมชัญหรือคณะนักขับร้องเยาวชนไตรอัสสัมชัญ อัสสัมชัญ Cathedral Youth Choir ACYC ได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช 1931 โดยเป็นการรวมตัวกันของนักเรียนจากกลุ่มโรงเรียนที่เรียกว่าไตรอัสสัมชัญ ซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ และโรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาครับ
เหตุผลที่เรียกว่าไตรอัสสัมชัญนั้น เพราะเป็นโรงเรียนที่ใช้ชื่อของอาสนวิหารอัสสัมชัญ ตั้งขึ้นเพราะพระสงฆ์ของอาสนวิหารอัสสัมชัญ เห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน โรงเรียนอัสสัมชัญทั้ง 3 โรงเรียนนี้ อยู่บริเวณรอบๆอาสนวิหารอัสสัมชัญ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวใจของทั้ง 3 โรงเรียนค่ะ
คณะนักขับร้องเยาวชนไตรอัสสัมชัญหรือ ACYC ตั้งแต่เดิมเป็นการรวมตัวของนักเรียนคาทอลิกทั้ง 3 โรงเรียนเมื่อมีกิจกรรมร่วมกัน โดยเฉพาะเมื่อมีพิธีกรรมสำคัญต่างๆ นักเรียนกลุ่มนี้จึงมารวมตัวกันเพื่อขับร้องบทเพลงในพิธีกรรม ไม่ว่าจะเป็นพิธีบูชาขอบพระคุณวันศุกร์ต้นเดือน ไปจนถึงโอกาสสำคัญอย่างการสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ ซึ่งเป็นนามของโรงเรียนและเทศกาลคริสตสมภพ
เมื่อกี้ยังมีคน หลงข้อหนึ่งอยู่นะ แล้วก็เทนเนอร์ตอนประสานตอนขึ้นแรกๆลองมันโดด
ให้กายใจ ของเราสมเป็นบูชา
เหตุผลที่เข้า ACYC ก็ ตอนแรกผมมีพี่สาวที่เคยอยู่ ACYC อยู่แล้ว แล้วก็เลยมีรุ่นพี่ที่อยู่ใน ACYC ในตอนผมม.1 แล้วรุ่นพี่ก็เลยชวนผมเข้ามาใน ACYC ครับ ประทับใจในความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของกลุ่มนี้ครับแบบ ตอนตั้งแต่ผมเข้ามาม.1 ก็แบบ มีรุ่นพี่คอยช่วย take care ถามปัญหาแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่ผมมีตลอดเลยครับ แล้วผมก็อยากจะส่งต่อความรู้สึกนี้ให้กับรุ่นน้องที่แบบพอผมได้มาเป็นรุ่นพี่ครับ
เข้ามาเพราะว่าได้ไปร่วมงานหนึ่งที่มีนักขับจากต่างประเทศมาที่ AC ค่ะ ก็เลยแบบ เห็นนักขับกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ข้างเวที ก็เลยแบบอยากจะแบบเข้าร่วมบ้าง ก็เลยแบบ ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
พลอยมีบทบาทอะไรในกลุ่มนี้อะคะ
หนูอยู่เสียงโซปราโนในกลุ่มค่ะ
อืม
ก็จะ มาร้องในงานต่างๆ
แล้วธรรมดาคือในกลุ่มนี้ซ้อมกันยังไงบ้างอะคะ
ซ้อมทุกวันตอน7 โมงเช้าค่ะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ศุกร์เย็นก็มีซ้อมค่ะ แล้วก็บางวันที่ใกล้งานใหญ่ก็จะมีซ้อมตอนเย็นเพิ่มเติมวันพุธวันพฤหัสเข้ามาด้วยค่ะ
อ๋อ ทำไมถึงเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มนี้อะ
เพราะว่าหนูเห็นพี่เขาร้องเพลงในโบสถ์ค่ะ ตอนที่เข้ามิสซาศุกร์ต้นเดือนก็เห็นพี่ๆเขาเป็นนักขับร้องเพลงกันอยู่ แล้วตอนนั้นหนูอยู่ชมรมขับร้องตอนม.1 พอดีของโรงเรียนค่ะ แล้วก็เลยมีรุ่นพี่มาชวนเข้าก็เลยเข้ากลุ่มมาเลยค่ะ
ประทับใจอะไรกับการที่อยู่ในกลุ่มนี้อะคะ
ก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงบ่อยขึ้น เพราะว่าถ้าไม่ได้เข้ากลุ่มนี้หนูก็จะไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลยค่ะใช่
ความตั้งใจดี ความเสียสละ และแบบอย่างที่ดีในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นกลุ่มนักเรียนที่ใช้เวลาส่วนตัวให้เป็นประโยชน์ ด้วยการฝึกฝนทักษะด้านการขับร้อง เรียนรู้พิธีกรรมคริสตศาสนา ซึ่งภายหลังก็เริ่มเปิดกว้าง ให้สมาชิกที่แม้ไม่ได้เป็นคาทอลิก แต่สนใจเรื่องการขับร้อง การร่วมพิธีกรรมมาร่วมกลุ่มด้วยค่ะ เพราะความตั้งใจดีของสมาชิก ACYC นี้เอง บรรดาพระสงฆ์นักบวชและผู้ใหญ่ของแต่ละโรงเรียน จึงรับรองและยินดีให้สมาชิกรวมตัวกันทำกิจกรรมภายใต้การดูแลของพระสงฆ์จิตตาธิการประจำอาสนวิหารค่ะ
ACYC เป็นกลุ่มของเด็กๆที่มีน้ำใจดี ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องดนตรีและการขับร้องแล้วเนี่ยยังเป็นที่ที่ให้พวกเขานั้นได้ฝึกการใช้ชีวิตร่วมกัน ได้ฝึกการทำงานร่วมกัน หรือแม้กระทั่งเป็นที่ที่อนุญาตให้พวกเขานั้นได้ทำงานผิดพลาดตามวัยของพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้เรียนรู้และก็เติบโตจากความผิดพลาดนั้น
นอกจากนี้ ACYC ยังเป็นโอกาสให้สมาชิกได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งเรื่องศาสนาที่จะได้ขับร้องในพิธีกรรมรูปแบบต่างๆ เรื่องดนตรีที่จะได้ร่วมกิจกรรมดนตรีมากมาย นักเรียนที่เป็นสมาชิกยังได้เรียนรู้จักการทำงานร่วมกัน ฝึกความรับผิดชอบตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การให้เกียรติรุ่นพี่รุ่นน้อง มิตรภาพที่ได้พบเจอเพื่อนใหม่ ต่างโรงเรียนซึ่งล้วนเป็นพี่น้องอัสสัมชัญเช่นกัน ดังนั้น นอกเหนือจากทักษะด้านดนตรีแล้ว สมาชิกยังได้เรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ผ่านกิจกรรมและการรวมตัวกัน
แต่ก่อนหนูน่าจะแบบ ร้องเพลงไม่ค่อยแบบว่ามั่นใจแบบถ้าต้องร้องต่อหน้าคนอื่นคนเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะก็แบบจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แบบเขินอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมาอยู่ในกลุ่มนี้ก็แบบว่าได้ฝึกการร้องเพลงแบบต่อหน้าคนอื่นมากขึ้นแบบมันมีโซโล่อะไรอย่างนี้ก็แบบได้ฝึกบ้างค่ะแล้วก็ได้ทักษะการไปร้องประสานเสียงค่ะปกติก็จะร้องแบบว่าเป็นเสียงหนึ่งเสียงหลักแบบใช่ของเพลงอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ก็ได้ไปลองร้องประสานดูบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็ดีค่ะ
จากตรงนั้นมาถึงวันนี้เราก็ซ้อมเพลงกันทุกเสาร์ร้องเพลงกันมาทุกปีนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นดีๆที่เราได้มีส่วนร่วมกับการในมิสซาในกิจการของวัดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่อยากให้แบบทุกคนได้ลองเข้ามาสัมผัสดูแล้วก็ได้เข้ามา ดูว่าแบบเฮ้ยพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราได้ทำแล้วสรรเสริญพระจริงๆเนี่ยแล้วก็พระก็จะ ประทานพรให้เราในสิ่งที่เราแบบ ขอหรือว่าอยากได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบผมค่อนข้างจะเชื่อแล้วก็ ประสบกับตัวมาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
จริงๆแล้ว ACYC เนี่ยเหมือนเป็นอีกครอบครัวหนึ่งในชีวิตของมินเลย เพราะว่า นอกจากสังคมในโรงเรียนแล้วสังคมกับที่ ACYC เนี่ย ด้วยความที่เราจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เจอกันทุกเช้า หรือบางทีเจอกันทุกเย็นด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะทำให้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่กับเราแล้วก็เพื่อนในรุ่นอย่างเดียวนะคะ ก็คือทั้งตัวรุ่นพี่รุ่นน้องในวงทุกๆคน เราพยายามทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วเป็นเหมือนครอบครัวค่ะ เหมือนเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งในณเวลานั้นเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้ปีที่ 200 ของอาสนวิหารอัสสัมชัญ สมาชิก ACYC ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 40 คนจากทั้ง 3 โรงเรียน ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามความตั้งใจของบรรดาพี่ๆรุ่นก่อนหน้าที่ได้ปลูกฝังและส่งกันต่อมา ทั้งการรวมตัวฝึกซ้อม กิจกรรมสร้างสรรค์อื่นๆ เพื่อช่วยงานของวัดและโรงเรียน รวมถึงกิจกรรมด้านสังคม เพื่อขยายความตั้งใจดีนี้ออกไปให้กับทุกคนด้วย